อัปเดตกันต่อนะคะกับช่วงสุดท้ายของ Room Service News ค่ะ
ใช่แล้วนะคะเป็นอีกหนึ่งข่าวเลยดีกว่านะคะใครที่แบบว่าเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยก็ต้องมีแฟนคลับเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
มาถึงคิวของ Miley cyrus นั่นเองนะคะล่าสุดเนี่ยเขาก็มีแฟนคลับค่ะได้ปลอมตัวนะคะเข้าไปอยู่หลังเวทีด้วยละค่ะ
In a while, and so I'm always
ระยะหลังนี้นะคะเหล่าคนดังฮอลลีวูดค่ะต้องระมัดระวังตัวนะคะเกี่ยวกับ แฟนคลับที่คลั่ง
my favorite part is going on tour.
ไคล้พวกเขา มากเกินไปนะคะเพราะว่า
I kind of make records to
มีข่าวนะคะ
perform, and you hear people screaming, and you see everyone waiting,
การบุกรุกค่ะประชิดตัวกันให้เห็น หลายๆครั้งเลยล่าสุดค่ะนักร้องสาว
blocks and blocks around
ไมลี่ไซรัสนั้นก็ถูกแฟน
outside, and you get like this
คลับหนุ่ม
nervous feeling, but
ค่ะบุกเข้าไป
you should always be nervous because that shows that you still
หลังเวทีคอนเสิร์ตโดยที่เธอเนี่ยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าเขาคนนั้นเนี่ยได้ปลอมตัวนะคะเป็นภารโรง แอนโทนี สกินเนอร์ค่ะแฟนคลับหนุ่มวัย 23 ปีนะคะของนักร้องสาวคนดังได้เผยภาพตัวเองนะคะในชุดภารโรงในอินสตาแกรมของเขาพร้อมกับประกาศข้อความให้ทุกคนรู้นะคะว่าเขานั้นได้แอบเข้าหลังเวทีคอนเสิร์ต Bangerz Tour ที่ซิดนีย์และก็เข้าไปในปาร์ตี้ส่วนตัวของ Miley cyrus ได้สำเร็จแล้วด้วย ซึ่งหลังจากนั้นนะคะแอนโทนีเนี่ยก็ได้ เผยเรื่องราว
Started working with her during We Can't Stop.
การปลอม ตัวค่ะ
She directed the video, and I've never had anyone that has taken my
ราวกับอยู่ใน หนังสายลับ สื่อ BBC Newsbeat นะคะว่าเขานั้นเนี่ยอยู่
crazy ideas and turned them into reality more than Diane.
ในลานจอดรถแล้วก็เห็นว่าประตู ห้องภารโรงนั้น
She's definitely like a mentor to me and just learning
เปิด อยู่ค่ะก็เลยแอบเดิน เข้าไปนะคะแล้วก็
how to be a better artist and a better
เห็นอีกว่ามีเสื้อกั๊กรวมไปถึงรองเท้าบูทวางไว้
creative person in general.
เขาก็เลยเอา
Everyone at the Can't Stop was like, I want to go to that party that you shot that video at.
มาปลอมตัว ค่ะ แล้ว ก็แค่คิด
And now I feel like that's kind of what the tour is
ว่าขอ ให้ตัวเองเนี่ย ได้เข้าไปหานักร้องสาวคนดังได้
Started working with her during We Can't Stop.
ใกล้ชิดที่สุด จากนั้นนะคะเขาก็ผ่านด่านนะคะพนักงานรักษาความปลอดภัยมาได้ตลอดโดยไม่มีใครเนี่ยสงสัยเขาเลยค่ะเพราะว่าเขานั้นได้ทำตัวให้สมจริงด้วยการไม่ว่าจะเป็นการเก็บกวาดสถานที่นะคะทิ้งขยะถูพื้นให้เหมือนกับพนักงานจริงๆและเขาก็ทำอยู่อย่างนั้น
She directed the video.
เนี่ยประมาณ 40 นาที
I always give people stuff to talk about, and everyone loves to talk about all the shock factor and what I'm not wearing or what I'm wearing or whatever it is.
จึงได้เห็นนะคะว่าไม ลี่ ไซรัสเนี่ยเดินมาพร้อมกับ บอดี้การ์ด เขาก็เลยส่ง เสียงทักทายค่ะ
And that's not what I wanted it to be about.
ซึ่งเธอ ก็หันมาส่งยิ้มให้
There is
เขาแล้วก็เดินต่อ
that element to it because I also love that.
เข้าไปในงานปาร์ตี้
And I love big production, I do, but I want it
นอกจากนี้นะคะก่อนที่จะ
to be, with my acoustic set.
ปลอมตัวแอบเข้าไป เขาก็มีแผน
So I really want it to be about that because a lot of my fans are young and they're
2 อีกค่ะ ด้วยการปลอมตัวเป็น ดีไซเนอร์มอบเสื้อแจ็คเก็ตนะคะฝากให้กับทีมงานของ
buying these tickets for themselves.
Miley cyrus แล้วก็แอบเขียนโน้ตนะคะเบอร์ติดต่อของตัวเองเนี่ยเอาไว้เผื่อนักร้องสาวเนี่ยจะติดต่อกลับแต่ ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครติดต่อกลับมา
I kind of make records to
แต่อย่างใดเลยนะคะ
perform, and you hear people screaming and you see everyone waiting,
ซึ่ง ทางตอนนี้เนี่ย Allphone
blocks and blocks around
Arena นะคะทางสถาน ที่จัดคอนเสิร์ตครั้งนี้
outside, and you get this nervous feeling, but you should always be nervous because that shows that you still really care about what you do.
เนี่ยก็ไม่ได้ออก มาพูดถึงเกี่ยว กับมาตรการ การรักษาความ ปลอดภัยอันละหลวมครั้งนี้แต่อย่างใดเลยนะคะและนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็
I'm up to like 4 in the morning after my shows because it's hard to come down from
มีคนนะคะ เคยบุกเข้าไปใน
that kind of high of just people screaming and singing along.
ห้อง แต่งตัวของไมลี่ ไซรัสมาแล้วในช่วงเดือนมีนาคมที่
People have made such a big deal out of the tongue thing.
ผ่านมานะคะแล้วก็ทิ้ง โน้ตทิ้งข้อความไว้ให้
I'm coming out on my tongue.
นักร้องสาวเนี่ย
I'm sliding out of my mouth down my tongue.
ได้ ติดต่อกลับ ค่ะ
So it's just too much, good to be true. Toured in a while.
แฟนคลับทุ่มเทจริง
จริงแล้วสื่ออะไรอย่างงี้โพสต์ใน Instagram คุณต้องถูกจับอยู่แล้วปะ
เนาะเป็นการบอกนะเป็นการไกด์ให้มาจับฉันเถอะอย่างเงี้ย
เป็นการเล่า
น่ากลัวมากอ่ะมาอัปเดตกันต่อดีกว่านะคะกับ
นะคะ
Inside Round Up ในวันนี้ค่ะ